วัดดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม o โตโฟกัสอีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกมคอยไลท์นะสละใครที่อยากเล่นนะก็ลองพิจารณาดูดีๆก่อนละกันนะครับเผื่อใครสนใจที่จะทําการเล่นก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปละกันเป็นลิงก์โดยตรงลิงก์กับ Play Store นั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะครับผมไม่มั่นใจนะว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะถอนขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนั่นเองวันนี้เราจะมาสุ่มหาคะแนนการเพราะการถอนขั้นต่ำในเกมนี้แค่1บาทเท่านั้นทุกคนแค่1บาทเท่านั้นใช้คะแนนไม่เยอะนะทุกคนเดี๋ยวมาดูการถอนของเรากันดีกว่าใช้คะแนนแค่ 10,000คูบห0 0่0น,นเหรียญดิเออนะ1 0,000เหรียญเท่ากับ1บาทนะครับตอนนี้ผมมีแค่1,600เหรียญวันนี้เราจะมาหาลองดูกันว่ามันจะหาได้จริงไหมทุกคนแล้วก็มันจะคุ้มหรือเปล่านะคลิปหน้าจะมาถอให้เพื่อนดูคลิปนี้สอนเพื่อนๆหาคะแนนคุ้มๆกันดีกว่าสังเกตสายฟ้าเดินบนไหมทุกคนสฟีฟ้าตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีกดมาที่ดื่มน้ำนะดื่มน้ําตรงนี้ก็สามารถรับได้ครั้งละ 8เหรียญให้ทุกคนได้ครั้งละ8เหรียญน,นั่นเองมาดูการสุ่มของเรากันดีกว่าใด้ทุกคนมาดูการสุ่มของเรากันดีกว่าทางด้านซ้ายมือเป็นวงล้อนะตรงนี้เราจะสุ่มหาคะแนนกันไม่รู้ว่าจะมองว่าคุ้มหรือเปล่านะผมมองว่าคุ้มแหละนะอ่ะเดี๋ยวเราทําการสุม่มกันดีกว่านะครับให้ครบ10,000เหรียญทุกคนให้ครบ10,000ื่นเหรียญมาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมอ่ามีไต้จ็กเกอร์อ่ะทุกคน<ม>จะป้นคะแนนของคนอื่นได้ไหมเนี่ยอ่ะป้นของคนนี้แล้วกัน ซูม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 ได้อะไรอ้โคได้กล้วยอีกแล้วอ่ะก็คือไม่สามารถรับอะไรได้นะทุกคนไม่สามารถรับอะไรได้อ่ะซ่มต่อทุกคนซ่มต่อตอนนี้เราเหลืออยู่ที่35ครั้งนะครับเรามีกวาดหมุนรับได้ทุกคนนะเฮ้ยหนึ่งพันเหรียญเอาแล้วทุกคน1,000นเหรียญมาแล้วมาดูว่า ถ้าเราสุ่มสูงสุดหมดนี่เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่โจ๊กเกอร์มาอีกแล้วเอาแล้วทุกคนโจ๊กเกอร์มาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มอีกแล้วกันนะครับมีการสุ่มนะทุกคนที่เราสามารถสุ่มได้ด้วยนะตรงนี้ลองดูอ่าได้หมุนวงล้อทุกคนวงล้อคืออะไรเนี่ยถ้าคนอื่นหมุนเหรอได้ไหมได้ 500, ห้หาร้อยเหรียญเฮ้ยหาคะแนนง่ายอ่ะทุกคน สังเกตคะแนนของผมนะเพิ่มขึ้นมากเลยได้อีกไหมได้โจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ก็น่าจะทําให้คนอื่นลาคาญใจนะทุกคนแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเหมือทุกคนได้เหรียญนี่คุ้มกว่านะแลาจะปลุกให้ตื่นหรือเปล่าทุกคนอ่ะทำการสุ่มต่อสุ่มต่อนะมาดูกันตอนนี้เราได้อยู่ที่สามพันกว่าเหรียญแล้วจะได้อีกไหม เฮ้ยได้สายฟ้าบวกอยู่ที่เท่าไหร่น่าจะบวกอยู่ที่5นะครับบวกอยู่ที่5นะถือว่าคุ้มโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยได้แค่โจ๊กเกอร์เฮ้ยอ่ะได้แค่โจ๊กเกอร์นะถือว่าไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้มมาบได้เลยเนี่ยได้ใส่เกลือใส่แก้วโอ้โห ช่างบันเถิงช่างบันเถิง z o o ต่อสูมต่อเหลืออยู่ที่สายสิบสี่ค้างเองครับเหรียญอีกประมาณเฮ้ยได้เฮ้ยโจรโจรทุกคนเราได้เป็นโจรป้นนะเดี๋ยวเราป้นคนไหนดีเอาเอาคนนี้และกันคนนี้คนสวยนะป,นป,นป,นป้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 นได้อยู่ที่หนึ่งพันเหรียญเอาแล้วทุกคนหาคะแนนง่ายอ่ะตอนนี้เราได้อยู่ที่สี่พันกว่าเหรียญเรียบร้อยแล้วนะเราหมดไปแค่ประมาณเอาแล้วสายฟ้ามีอีกแล้ว ละหมดไปประมาณ3-4ครั้งเองนะแต่ก็ได้สายฟ้ามาช่วยเนี่ยอ้าวซุ่มต่อสุ่มต่อ 500, 500เหรียญโอ้โหเฮ้ยเอาแล้วทุกคน500เหรียญน,นะตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่4,600กว่าเหรียญน,นะครับยังไม่เจอโคสรานะในส่วนของผมที่ได้ทำการเล่นไปเอาคนไหนดีเอาเอาตรงนี้แล้วกันมาดูมาดูว่าเราจะสามารถ แกล้งคนอื่นได้อีกไหมเพื่อนๆอย่าแกล้งผมนะทุกคนผมรอทําคลิปอยู่อ่ะกดไดุ้่มวงล้อนะครับก็น่าจะเป็นกาวนะทุกคนที่ไม่ทําการสุ่มนั่นเองอ่าหมุนต่อหมุนต่อได้ไหมได้ไหมได้อยู่ที่200เหรลียันนะครับ โอ้โห oh, ได้โจรอีกแล้วทุกคนเอาแล้วจะป้นคะแนนของคนอื่นได้อ่ามาดูปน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 ,ปนทุกคนปนคะแนนของคนอื่นได้บวกเพิ่ม1,000เหรียญน,นะครับนี่บวกเพิ่ม1,000เหรียญตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่5 8 0 0ัรยกว่าเหรียญเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหเฮ้ยได้จ๊กเกอร์อีกแล้วน่ะอ่ะเอาคนนี้ละกันคนนี้ละกันฝังลึกเลยทุกคนฝังในโลงเลยไม่ให้เกิดเลยถ้าเกิดเนี่ยผมน่าจะ ไม่มีโอกาสเกิดเลยแหละในะทุกคนน่าจะป้นคะแนนของผมไปหมดแล้วอ่าทำการกดคลิกกาออกซุมต่อในทุกคนสิทธิ์ของเราเหลืออยู่ที่32สิทธิ์ปดูการซุ่มของเราได้อยู่ที่200เหรียญอ่าบวกเพิ่มไปแล้วนะจะได้อีกไหมได้อีกไหมสองร้อเหรียญโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่นะหวังว่าไม่ได้จุกเกอร์นะทุกคน เออห้าร้อยเหรียญอาแล้วยังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่ายังได้อยู่นะเฮ้ยผมมากับโชคหรือเปล่าทุกคนหาคะแนนง่ายจังจ๊กเกอร์อีกแล้วโอ้โหผมเกลียดจ๊กเกอร์อะบอกเลยผมเกลียดจ๊กเกอร์นะมีตัวไหนที่เราสามารถซุ่มได้ด้วยอันนี้นี่นี่น นี่เอาไงล่ะทุกคนญยัดสุ่มก่อนเนี่ยเกาวดักหนูเลยทุกคนสุ่มต่อสุ่มต่อคลาร้อยเหรียญเอาแล้วทุกคนเฮ้ยล้วหมดไปไม่เยอะเองนะทุกคนเราได้มาอยู่ที่7,700อกว่าเหรียญแล้วโอ้โคตรเกียดโจ๊กเกอร์บอกเลยแม่ได้เห็นโจ๊กเกอร์ไม่เล่นได้ไหมทุกคนไม่เอาโจ๊กเกอร์เลยไหมเฮ้ย เดี๋ยว,ยวผมสุ่มสองอันเลยเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาสุ่มต่อกันดีกว่าทุกคนอ่ะสุ่มต่อเลยสุ่มต่อเลยเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊กเกอร์อีกแล้วโอ้โหอะไรเนี้ยได้แต่โจ๊กเกอร์อะได้กล้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาสุ่มตอ่อได้ไร ได้เหรียญน,นะครับตัวนี้บวกเพิ่มเป็น8,400กว่าเหรียญเอาแล้วก็ขาดอีกแค่ประมาณ1,600กว่าเหรียญน,นะเราก็จะได้รับอยู่ที่1บาทแล้วนะทุกคนถือว่าหาคะแนนง่ายนะบอกเลยถือว่าหาคะแนนง่ายมากๆโอ้โหช้ากับโจ๊กเกอร์อะ่ะบอกเลยทำการกดคลิกซูมต่อนะครับอ่ะซูมต่อซูมต่อนะจะได้ไหม ได้ไหมได้ไหมหนึ่งร้อยเหรียญโอ้โหไม่ได้รางวัลใหญ่เลยได้ไหมห้าร้อย500เหรียญน,นะครับเอาแล้วทุกคนขาดอีกแค่หนึ่งพันเหรียญน,นะครับเราก็จะครบหนึ่งบาทแล้วนะทุกคนถือว่าการหาคะแนนนะทุกคนในคลิปนี้หาคะแนนง่ายนะหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรอยู่เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครั้งนี้ ทำการกดคลิกกากออกกันก่อนนะเฮ้ยเอาโอ้โหช้ามากเลยเนี่ยขัดใจตรงนี้แหละอ่ะสุ่มต่อจะได้โจนป้นไหมโอ้โหโจ๊กเกอร์อีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหได้จ๊กเกอร์อีกแล้วอ่ะต่อต่อต่อ,ตอเล่นให้มันครบเลยแหละนะได้จะครบแหละกว่าจะได้โอ้โหได้กล้วยโอ้โหได้กล้วยเฉยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อนะครับ จะได้ไหมเอาแล้วทุกคนได้โจ์มาแล้วเอาแล้วน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะป้นคะแนนของคนอื่นได้แหละเอาคนนี้แล้วกันอ่ะปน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 ป้นป้นป้น,นโอเคนะครับคุณมี1บาทที่ถอนได้นะทุกคนอย่าลืมนะก็ตอนนี้นะครับเราได้ทําการสะสมจนครบ10,000ืเหรียญเป็นที่เรียบร้อยตามเงื่อนไขที่เราสามารถถอนออกมาได้แล้วนะทุกคนตามเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะอ่ะทำการกดคลิกที่การถอนของเรากันดีกว่าสังเกตดู นี่สังเกตเวลาผมดีๆนะผมเล่นไม่ถึง1วันด้วยสาเล่นยังไม่ถึง20นาทีด้วยสานะทุกคนเราได้รับอยู่ที่1บาทแล้วนะทุกคนมาดูที่การถอนของเรากันดีกว่าสําหรับตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอทําคลิปแยกอีกทีละกันเผื่อใครที่ทำาทำการเล่นแล้วงงเลยทุกคนขอแยกเป็นอีก1 EP และกันเผื่อใครที่จะทําการเล่นนะ จะทําการถอน1บาทตรงนี้เดี๋ยวผมขอทําความเข้าใจก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ครั้งนี้มาสอนเพื่อนหาคะแนนให้ได้1บาทนะพี่ถึง20นาทีด้วย3ทุกคนโอ้โหถือว่าเล่นง่ายมากๆสําหรับเกมนี้สําหรับคอยไล์นะก็ลองไปเล่นดได้เผื่อใครสนใจตรงนี้บอกไว้ก่อนไม่มีการเชิญเพื่อนนะไม่มีการเชิญเพื่อนถือว่าหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรอยู่นะก็จะประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครสนใจนะสำหรับใครที่ชอบคิดนี้นะครับหรือคิดนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย<ๆ>่าล<ๆ>ืมกดไลค์กดแชร์ ติดตาคลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเมืองเติร์โฟกัสนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ